ตอนนี้นะครับมาถึงเรียบร้อยนะครับผมกับ PattanaScubaClub นะครับเดี๋ยววันนี้เป็นวันที่เขาบอกว่าจะเรียนทฤษฎีก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีการเรียนปฏิบัติกันสักนิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปฮะเรามีแขกรับเชิญมาจอยด้วยกับ Let'sCoolWith วันนี้นะฮะนี่BezArpache เขาบอกว่าหลังจากจบอันนี้นะฮะชวนกันไปตีกะหรี่ต่อด้วยนะฮะ หาย เนาะ นี่พี่จุ๊บจิ๊บสวัสดีครับอันนี้กล้องของ coolkids ครับของ coolkids ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปลงสระก่อนแป๊บนึงปะคนอื่นนะเรียนสระได้ไม่รู้กูอยู่สระนี้ละสระนู้นแม่งน่ากลัวตัดพาไปสระนู้นว่ายน้ำก็ยังจะไม่แข็งให้กูมาเรียนดำน้ำไอ้เหี้ยผมเรียนสระนี้ผมไม่ไปสระอื่นเนี่ยกูอยู่สระเด็กเนี่ย happy ในเมื่อวันนี้นะฮะเรากำลังจะเรียนดำน้ำผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากกับการที่เครื่องแต่งกายมันต้องพร้อมต้องสร้างความประทับใจให้กับครูในครั้งแรกเป็น first impression เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันสภาพนี้เลยนะฮะ ตอนไม่ใส่อ่ะก็เหมือนหัวคนแต่พอใส่ปุ๊บเหมือนหัวควยไงไม่รู้ไอ้เหี้ยเสียงกูเหี้ยมากไอ้สัตว์ไป เรากำลังจะเรียนภาคทฤษฎีนะครับเดี๋ยวเราต้องตั้งใจเรียนสักนิดนึงนะครับผม ไม่ได้เราเตรียมพร้อมมากนี่อยากให้ผมอย่างนั้นนะนี่ด้วยผมพร้อม
ไม่น่าเลือกแม่งเข้ามาตั้งแต่แรก
ใครก็ได้เอาไอ้เหี้ยนี่ออกไปทีได้ไหมฮะ
สัมภาษณ์พี่เบนด้วยจะอยู่กับพี่เบนนะวันนี้เรา
โอ้แม่งขยันพูดด้วย
นะ เสียงก็ไม่มีนะไอ้เหี้ย ท่านี้ยากไหมฮะ
อันนี้มันระบำใต้น้ำครับผม
ไม่ได้อันเดียวกันนะ
ไม่คนละอันนะคนละอัน
เอาผมอยากได้อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้
เมื่อกี้ตอนตั้งใจฟังนะตากูก็เหล่ไปมันเปิดเหี้ยอะไรมันวะ คือแบบตาแม่งหลุดสายตาไป แม่งหมุนหมุนอยู่นะอะไรของมันวะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะ ฟังแล้วเหนื่อยเหนื่อย
อันเมื่อกี้ระบำใต้น้ำใช่ไหมฮะมันเปิดไว้รออีกเพียบเลยนะจะบอกให้ อีกเยอะเลยนะที่มันยังไม่ได้เล่น
เตรียมไว้เหรอ
เตรียมไว้เพียบเลยนะ
เตรียมไว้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 
ให้เตรียมตัวไว้นะอีกเพียบเลย
มึงนี่ขยันจริงๆต้องมีให้หมดต้องมีให้หมด
แต่เมื่อมันมีปัญหามันจะเป็นระบบ fail safe คือ มันจะ flow ออกมาฟู อันนี้คือมีปัญหา โอเคไหมแต่ถ้ามีปัญหาเราก็มีตัวสำรองอยู่
อ๋อแล้วถ้าตัวสำรองมีปัญหาอีก
โอเคไหมครับ ตัวสำรองมีปัญหาก็มีของเพื่อนที่เป็น buddy อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อนมีปัญหามีของครูอีกตัวหนึ่ง
ยังไงก็ปลอดภัย
มึงอย่าหาว่าครูมีปัญหาอีกนะ มันไม่มีปัญหาเยอะขนาดนั้นหรอก
กลัวไงเรา panic ตื่นเต้นไม่เคยทำไม่เคยทำ
โอเค ดีแล้วต้องระวังไว้ดี
ใช่ครับอันนี้ขึ้นไม่ใช่เยี่ยม
ขึ้น
ขึ้นห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดไม่งั้นลืม
อ่ะดูเจอปลาสวยทำไม
ปลาสวย อันนี้ขึ้นไม่ใช่เยี่ยมห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดไม่งั้นลืม
เจอปลาสวยทำไม
ปลาสวย
แบบนี้คือขึ้นนะ
ครับ
ถ้าสวยใต้น้ำคือชี้ไปแล้ว
ไม่ใช่
เรียบร้อยนะฮะเราก็ได้เรียนรู้ทฤษฎีเรียบร้อยเดี๋ยวนึงทฤษฎีที่เราเรียนในวันนี้เนี่ยเราไม่มีทางพลาดแน่นอนว่าผมเนี่ยจดทั้งเล่มเลยเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะต้องไปเรียนภาคทฤษฎีต่อนะฮะตอนนี้เนี่ยผมขอเวลาไปท่องจำสักนิดนึงฮะว่าที่เราเรียนมาเป็นไงบ้าง เฮ้ยขอปากกาหน่อยขอปากกาหน่อยขอปากกาหน่อย
จดอะไรอีก
เดี๋ยวพี่จำไม่ได้ขึ้นมาทำไงล่ะ
โอเค
ผมจดไปให้นี่ไง
นี่ความหวังของหมู่บ้านเลย
ใช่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 พี่ลอกผมได้
จัดไปจัดไป โอ้นี่โรงเรียนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอุปกรณ์นี้ไฮโซมากเลยนะ
ครับผม
ผมเคยไปเรียนที่อื่นนี้แบบลอกหมดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> ลอกหมดแล้ว
ไปที่อื่นมันก็พูดแบบนี้
นะมันจะมีสองด้านคือด้านเรียบๆแบบนี้กับด้านหยักนะครับ
ครับ
ด้านเรียบๆเนี่ยมันจะต้องติดอยู่กับตัวในลักษณะแบบนี้โอเคไหมครับเอาด้านที่เรียบๆเนี่ยหงายขึ้นนะครับหงายขึ้น แล้วก็ร้อยลงก่อนนะครับ
อย่าว่าแต่เข็มขัดตะกั่วเจอลูกตะกั่วผมเปล่านี่
เดี๋ยวประกอบ
โทษนะนี่กูใส่ผิดมา4ลูก ตั้งใจสุดแล้วนะให้คุณเต็มเขาแบบมองว่าเราตั้งใจสุดเฮียใส่ผิด4ลูกเลยกู
เฮ้ย
เราอยู่ใต้น้ำเลย
ใครเพจมา
โอ้โหก็น้องๆที่ดูอยู่ก็รู้นะครับว่าใครอายุเท่าไหร่ก็ตามนี้แหละครับ
ผมดู YouTube มา
お前はもう死んでいる。
เอาใครอ่ะ
รีบลงน้ำซะแล้ว
ดีนะเนี่ยเอาโทรศัพท์ออกก่อน กูกะแล้วว่าแม่งต้องเล่นทางนี้กู
บอกเลยนะครับผมว่าที่ PattanaScubaClub เนี่ยเขาแค่ตีนกบหรือฟินที่ทุกคนรู้จักกันนี่เห็นไหมสายเด็กอยู่มึงก็บังกล้องกูไอสัตว์โชว์นี่พี่ไม่มีการ made in China นะนี่ made in Italy นะนี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวไอ้ได้อยู่ <laughs> อีบิ๊กโชว์นะ
รูดซิปไม่ขึ้น
มันนิ้วโป้งต้องเลยมานิดนึงป่ะฮะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะ ได้อยู่
ตีนมึงยาวไปพด
โอเค
หัว เอ้ยก็ดูเยอะ
ใช้เยอะอากาศมันหมดเร็วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายกลางทะเลไอ้สัตว์ เรียบร้อยฮะเรียนรู้เรื่องทฤษฎีเรียบร้อยเรียนรู้เรื่องปฏิบัติเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่สอบอย่างเดียวงั้นเดี๋ยวเรา ตามไปดูตอนสอบเลยทีเดียวดีกว่านี่ปิดที่นี่เท่ๆไปหลังกระหลังโชว์
เฮ้ย แรงเหลือเนี่ย
จากวันนั้นนะครับเราไปเรียนดำน้ำกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เรากำลังจะขึ้นเรือดำ น้ำ <laughs> ก็เคยแล้วไงเราไปเรียนดำน้ำมาแล้ววันนี้เราจะขึ้นเรือดำน้ำนะฮะอันนี้แหละฮะคือเป็นทางฝั่งของ PattanaScubaClub นะฮะเขาจัดเรือลำนี้ให้เราเนี่ย ไปสอบดำน้ำกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะรู้กันว่าเราจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านพูดกันตามตรงถ้าไม่ผ่านกูไม่ถ่ายคลิปให้มึงดูหรอก จริงมันผ่านอยู่แล้วแต่มันจะผ่านยังไง ไปดูดีกว่าปาเดินขึ้นเรือกันฮะ ป๊าบนะครับนี่ครับลิดินยืนเดียวนะฮะ <laughs> พี่ต้องการอะไรจากผมเพื่ออะไรพี่จุ๊บจิ๊บพี่ทำเพื่ออะไรเนี่ย
จะดูว่ารัดเกงแน่นมาก
คนถ่ายมึงไม่มามึงก็แกล้งชาวบ้านไปเรื่อยเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะไปไหนครับพี่เต็ม
วันนี้เรา จะไปที่แหลมเลียบครับอยู่ตรงด้านฝั่งของตะวันตกของเกาะแสมสารครับ
ครับ การในการไปสอบเนี่ยคือเราต้องใช้หลักการไหนบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนที่เราฝึกมาในสระนั่นแหละนะครับฝึกมาในสระเนี่ย วันนั้นเนี่ยที่เราฝึกกันเต็มที่มากนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำแบบ skill ที่เราฝึกในสระในทะเลจริงในความลึกจริง ในสภาพ condition ที่เป็นทะเลจริงกันแหละ
ซึ่งพูดเลยว่าผมไม่ต้องลงน้ำก็รู้แล้วว่าวันนี้สอบผ่านแน่นอน ไม่มีคำว่าไม่ผ่านอยู่แล้ว เพราะว่านี่อาจารย์ผมสอนผมมาดี เมื่อกี้ครีเอทีฟบอกนะฮะว่ามันไม่มีรอยต่อเราต้องต่อแบบรายการ OAC ครับพี่เต็ป
ครับครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกัน พี่ต้องเลยผมดิพี่ต้องเลยแบบรายการ OAC ไง
อ๋อโอเคครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
เลย
นี่ฮะ OIC Original เป็นไงบ้างครับพี่โจ๊ก เป็นไงบ้างครับ
ยืนโยกอยู่
ยืนโยก
เฮ้ยแล้วคุณใส่เสื้ออะไรเนี่ย
ไอ้ผมใส่เสื้อ Sea Circus ครับยี่ห้อนี้คือผมพูดเลยว่านักดำน้ำในประเทศไทย
จริงป่ะ
ต้องใส่กันทุกคนเพราะเขาบอกว่าใส่ ครับ ไอ้เหี้ยเล่นมากไม่ได้เจ้าของเขายืนอยู่นี่ <laughs> ได้
เดี๋ยวเราต้องรีวิวต่อหน้าเจ้าของ
อันนี้ก็พูดตรงๆยังไง
เพราะเสื้อตัวนี้เป็นมากกว่าเสื้อ
ยังไงครับ
ยิ่งงานครัวนะเช็ดสะอาดพวกน้ำมันพวกอะไรเงี้ย
เดี๋ยว
คราบน้ำมันเนี่ยซับดีมากตอนนี้เหงื่อกูไม่ซับเฮียอะไรเลย
ไม่มันเป็นแบบเสื้อแบบกันน้ำอะไรอย่างงี้ไงสมมติคุณลงน้ำใช่ไหมเขาบอกว่าเสื้อ Sea Circus เนี่ยสมมติคุณถอดปุ๊บโดดลงน้ำปุ๊บคุณไม่ต้องเช็ดตัวให้แห้งขึ้นมาใส่เสื้อเสื้อไม่เปียก
จริงป่ะ
จริง เดี๋ยวก่อนนะไม่เป็นการทำคิวพิธีกรที่แม่งยากมากพูดปุ๊บกูก็ไปข้างหน้าไปข้างหลังนี่กูต้องตรงนี้ต่อมึงจะเอาตรงนี้ off scene ไหมไอ้เหี้ยเอาเสื้อกูไป off scene ไหมกูว่าเรา cut ซะหน่อยมาเริ่มเมาเรือแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนักเรียน 7 คนนะครับ ผมจะให้ staff เนี่ยลงไปช่วยกันประกอบอุปกรณ์ สิ่งที่นักเรียนต้องทำคือ adjust weight belt จำได้ใช่ไหมครับนะครับ
เท่านี้เลย
adjust weight belt ก่อน เสร็จแล้วประกอบ BCD กับ regulator เช็คให้เรียบร้อยว่าอากาศเปิดหรือยังนะครับ
ครับ อุปกรณ์ผมเฟี้ยวสัตว์นี่เขาแปะชื่อผมไปด้วยนี่ฮะเขียนนี่มีชื่อผมด้วยนะครับก็วิธีการประกอบอุปกรณ์ก็จริงๆก็เราจำได้อยู่แล้วเนาะไม่ได้ยากมากแล้วเราเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค อินเสิร์ตไปแล้วกันไม่พูดที่อะไรละ โจพร้อมไหม
ผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะ
เสียเวลาฮะพร้อมไหมฮะไอ้ดินฮะ
พร้อมแล้วฮะ
ไม่มีอะไรจะขิงเข้ามา
ไม่มีเดี๋ยววันนี้รบกวนด้วยฮะ
รบกวนให้ผมช่วย
ใช่ครับ
ไม่น่าช่วยมึงได้พูดจริงดูสภาพกูด้วย
รู้จักคำว่าภาระไหมฮะเนี่ยพาฮะนี่ละ
เย้ยดูโอ้ไอสัตว์ขนาดวันเนี้ยกูมาสอบเรียนดำน้ำแม่งจะให้กูถือกล้องลงไปถ่ายใต้น้ำด้วยมึงคิดเหี้ยอะไรอยู่เหี้ยกูจะได้ไหมล่ะไอสัตว์เพิ่งมาวันแรกไอ้เหี้ยงั้นเอางี้ฮะถ้าใครอยากเห็นภาพใต้น้ำจริงๆเดี๋ยวทำแบบนี้ให้ ดูโปรเลยครู เรียบร้อยครับ สอบ dive แรกเสร็จแล้ววันนี้เราสอบทั้งหมด3 dive วันนี้เหมือนแบบว่าคลื่นใต้ทะเลมันแรงฮะก็เลยแบบพัดเราปลิวไปปลิวมามึงดูสภาพกูตอนนี้เนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าข้างล่างนี่ผมตื่นเต้นมาก ผมเจอดาราไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลงไปใต้น้ำเจอ JokeIce-cream ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเสียดายไม่ได้เอากล้องลงไปไม่งั้นถ่ายรูปคู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะใครอยากเจอดารามาดำน้ำไปเยอะนะครับผมดำน้ำที่ไหนก็ได้แต่ต้องมาดำกับ PattanaScubaClub นี่ไอ้สัตว์เป็นไงเราเมื่อกี้ใต้น้ำ
ทำไม
ดำลงไปแทบตายครูพาไปดูปู5ตัว
ดำไปชั่วโมงหนึ่ง
ดำไปชั่วโมงหนึ่งกูเห็นปู5ตัว
เอาไฟฉายส่อง ดู
ดู
โอเคไหม
โอเคไหม
กูยังไม่รู้เลยตัวเฮียอะไร
แล้วกูก็เอามือจับจับโอเคไหมกูโอเคอะไรก่อนมือจับมึงถามกูไม่ถามกู
ตัวอะไรก่อน
สองคำที่อยากจะบอก โบเอ๊ะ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  ครูบอกว่าอันนี้ระยะทำ3 นาทีนะความดันกับความดันที่ทำไงบ้างเอา3 นิ้วเกี่ยวเชือกแล้วก็สาว3 นิ้วเกี่ยวแล้วครูก็ทำอย่างงี้ไอ้จุ๊บจิ๊บสะกิดกูด้วย3 นิ้วเกี่ยวเชือก
3 นิ้วอะไรวะ3 นิ้วอะไรวะผมว่าอย่างนี้เลยผมก็จับเชือกมาอย่างนี้
แล้วทำไมไม่จับเต็มๆอ่ะ
จับเต็มๆกูบอกงี้กูบอกงี้ กูบอกงี้ก็หาไปไหนเป็น
อยากจะบอกกูอีกอยากจะบอกกู3 นิ้ว
กูถามว่า3 นิ้วยังไงวะ
โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนี่เขามีประสบการณ์การจมน้ำมาก่อนในชีวิตเขา
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลงน้ำ
ใช่ที่จมน้ำซ้ำอีกรอบนึง
พอเราสอบเรียบร้อยนะสอบผ่านนะครูเขาให้รางวัลโดยการพาไปดำน้ำเล่น ภูมิใจมากวันนี้แล้วเมื่อกี้ดำอยู่ในน้ำประมาณชั่วโมงหนึ่งกูได้เห็นปูตัวน้อยตัวเท่านี้อยู่5ตัวคุ้มแล้ว
กุ้ง
กุ้งเหรอเอากุ้ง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 ก็ได้กุ้งก็ได้
ไม่ได้เด็ไม่ได้ก็ได้เด็กุ้งมันคือกุ้งมันกุ้งก็ได้ได้ไง
จุ๊บจิ๊บมึงโกรธอะไรกู กำลังดำๆอยู่เย็ดแม่มีกระแสน้ำอุ่นใครใส่กระแสน้ำอุ่นใส่กู นี่คือ JokeIce-cream นะฮะกำลังจะสอบแบบ advance พี่โจ๊กครับสอบอันต่อไปเป็นไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วก็มึงให้กูอมเลยไหมไม่ไอ้เหี้ย
โอเคสอบต่อไปเป็นไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะไปสอบเรื่องเข็มทิศ แล้วก็ไปตามหา RC นะครับ เป็นแรลลี่ใต้
น้ำเหรอ
ใช่แรลลี่ใต้น้ำโกหกไอสัตว์ใครบ้าเป็นแรลลี่ใต้น้ำ
กูจะรู้ไหมก็มึงเป็นคนพากูมาดำเนี่ยมึงพูดอะไรกูก็เชื่อไง
เดี๋ยวเราจะลงไปใต้น้ำแล้วก็จะครูเขาจะสั่งว่าไปทางทิศนั้นทิศนี้
ใต้น้ำเมื่อกี้คือผมโชว์เต้น B-boy ให้ครูดูใต้น้ำ
เฮ้ยครั้งนี้ลงไปชักว่าวดิ ลงไปชักว่าวอยากเห็นตอนมันออกมาฟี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 
โอ้รายการกูตอนแรกจะให้เด็กดูได้ตอนนี้ดูไม่ได้ละ
เฮ้ยเด็กก็ชักว่าวกันเด็กๆที่ดูรายการ Coolkids นะครับเรามาฝึกชักว่าวกันได้แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ เย็ดเลยดีกว่า
ไม่ห้ามช่องนี้ไม่มีห้ามเฮียนะเอาให้เต็มที่ เนี่ยฮะลากใส่นี้ก่อน แล้วก็กดหน้ากากไว้แล้วก็โดดลงน้ำเท่านี้ง่ายเฮียดำน้ำง่ายนิดเดียว เหลือยาก
ลีลาแล้วเกิน
อันนี้น่าจะเป็นคิวปิดของรายการเราแล้วนะครับผมก็เรามีของฝากจากใต้ท้องทะเลฮะเรารู้จริงๆมันไม่สมควรที่เราจะเก็บของใต้ทะเลมาฝากคนอื่นนะฮะ
ผมเดาว่าเปลือกกุ้ง
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่รู้เดาเอา
ไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ย คนดูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เห็นพกจากบนบกลงไปอ่ะ
มันอยู่ใต้น้ำเก็บขึ้นมา
ทำเป็นเล่นไป
จริงๆอันนี้ซีเรียสใครอยากได้นะฮะสุ่มหาผู้โชคดี inbox เข้ามาในแฟนเพจ Coolkids Thailand เราเดี๋ยวเราจะส่งไปให้นะฮะเป็นของฝากจาก PattanaScubaClub นะครับผมใครที่อยากมาดำน้ำไม่ดีแบบนี้เนี่ยมาได้เลยที่ PattanaScubaClub ครับ
บอกได้เลยว่าเล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะ
จบไปด้วยหามของพี่จุ๊บจิ๊บฮะคอนเสิร์ตหามฮะ หน้า ไปครับเฮีย
ต้องขอขอบคุณทางพัฒนา ไปพัทยาพาฉันเรียนดำน้ำเก่ง ครูพี่เต็บโคตรเจ๋ง ให้พวกเรามาเรียนสนุกสนานแต่ก็ต้องด่า JokeIce-cream ไอ้ส้นตีนชวนมาเรียนเสือแกล้งกู จำไว้เลยนะหนูหนูเชิญไปกด report ช่องไอศครีม <laughs> และต้องขอบคุณเจ้าหนูลินิน ทุกคนได้ยินเสียงน้องเขาพูดไหม ในทริปแม่งเงียบชิบหายแต่ให้ตายอยากฟังมึงต้องไปยืนเดี่ยว ต่อมาพี่โบ๊ทไลวิน วิ่งจนบินวันนี้มาเรียนดำน้ำชอบตรงพาเมียและน้อง มาดำน้ำ สบายใจ ต้องขอขอบคุณ BezArpache พี่โคตรเท่มาพร้อมกับพี่จุ๊บจิ๊บ ขอบคุณพี่ผมไม่ได้คิด แต่งไม่ได้ ได้เท่านี้เลยขอบคุณครับ